บ่มีลูกมีหลานแล้ว หลานก็ใหญ่ไปแล้ว
ได้ตุ๊กตาไหมเนี่ย ได้ตุ๊กตาเขาไหม
เอาแม่เจ้ากับแม่
เอาแม่เอาแม่ ไปลานหันนะ
เลือกเลยครับ เอาเลยตัวเล็กยังไม่รู้นะได้ตอบอยู่
มีนะไปยังเหรอเนี่ย เอา ตัวน้อย ได้แล้วค่ะ สวยจังเลย
เลือกตัวใหญ่หน่อยเลือกตัวใหญ่หน่อย
เด็กตัวใหญ่เอาตัวใหญ่ ข้างล่าง เด็กตัวเล็ก เอาตัวนั้นเด็ก หยิบดิ ใหญ่ต้องเอาตัวใหญ่ ตัวเล็กเอาตัวเล็กเลยค่ะ เอา ตัวใหญ่ ดิหยิบ ตัวใหญ่ก็ไม่ต้องเอา
ตอนนี้บรรยากาศสดๆนะครับ ที่โรงเรียนบ้านถ้ำพระอำเภอด่านซ้ายจังหวัด เลยครับ วันนี้ก็ได้มาแจกตุ๊กตาน้องๆนะครับ ให้กับ น้องนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองนะครับ ฤดูหนาวนะครับ ช่วงนี้เมื่อคืนหนาวมากนะครับ 17 องศา ฮะ กิจกรรมวันนี้เราก็จะมอบ ตุ๊กตาแล้วก็อุปกรณ์การเรียนให้กับน้องๆนักเรียนนะฮะแล้วก็ทำกับข้าวอาหารกลางวันเลี้ยงมาเลี้ยงพี่น้องที่อยู่โรงเรียนนะครับ ไม่ว่าจะ ชาวบ้านแล้วก็เด็กๆนักเรียนนะครับ โดยการนำทัพของบริษัท PPS นะครับ ของพี่จาแล้วก็ทีมพี่หมูคนสิงห์ของเรานะครับ ก็ทำกิจกรรมดีๆนะฮะแบ่งปันน้ำใจให้กับน้องๆนะครับผม กิจกรรมคนสิงห์ก็ทำตลอดนะครับ รวบรวมนะฮะจากพี่ๆน้องๆในทีมแล้วก็ สมาชิก นะในสมาคม อาวุโสนะครับฟุตบอลอาวุโสแห่งประเทศไทยด้วยนะฮะ เพราะพี่สมยศก็มาจากสัตหีบนะฮะก็มามอบ อุปกรณ์แล้วก็ตุ๊กตานะฮะ ให้กับน้องๆนักเรียน ครับวันนี้ทั้งวันนะครับ ช่วงบ่ายๆก็มีฟุตบอลนะฮะทีมคนสิงห์แล้วก็ทีม VIP ที่อยู่ที่ โรงเรียนบ้านถ้ำพระนี่นะฮะ ครับผม อานายกันตึมนะฮะหรือว่าดักแด้เชิญยิ้ม ดักแด้ลูกหยี <laughs>
เอาตัวโน้นอ่ะ มามายิ้มมานี่มา